ส่วนเรื่องของ เหตุการณ์สำคัญอีกหนึ่งเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะที่ประชุมสภาก็โหวตผ่านร่างพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะหลังจากที่มีเรื่องนี้พรบที่เหมือนกับว่าห้ามโฆษณา
ครับ
ห้ามมีภาพหรือเวลาที่เราโพสต์ Facebook โซเชียลมีเดียส่วนตัวเนี่ยห้ามมีภาพแอลกอฮอล์
อืม ครับ
ล่าสุดปลดล็อกแล้วนะคะให้สามารถประชาสัมพันธ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ประชาชนทั่วไปสามารถถ่ายรูปกับเหล้าเบียร์ได้
อืม
ไม่ต้องกลัวถูกฟ้องดำเนินคดีแล้วค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะที่ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแล้วเสร็จเนี่ยจำนวน38มาตราในวาระ2แล้วก็วาระ3หลังจากที่มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางนะคะประธานในที่ประชุมค่ะก็ให้สมาชิกลงมติว่าจะเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่โดยที่ประชุมเนี่ยลงมติด้วยเสียงถึง365เสียง
ครับ
เอกฉันท์เลยเพราะว่าไม่เห็นด้วย0เสียง
อืม
ก็คือไม่มีใครไม่เห็นด้วยเลยงดออกเสียงก็0เสียง
ครับ
นะคะ365เสียงเป็นเอกฉันท์แต่ว่ามีไม่ลงคะแนนเนี่ย3เสียงนะคะเนื้อหาสำคัญก็คือมาตรา32ค่ะที่ห้ามผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อม
อืม
ซึ่งที่ประชุมสภาได้ลงมติไม่เห็นด้วย371เสียงเห็นด้วย1เสียงงดออกเสียง1เสียงไม่ลงคะแนน3เสียงทำให้เป็นการปลดล็อกแล้วก็สามารถประชาสัมพันธ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้วนะคะ
อืม
ทั้งนี้ค่ะนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าการแก้ไขนี้เนี่ยตามคำสงวนนี้จะเปิดทางให้ผู้ประกอบการรายย่อยและกลุ่มสุราชุมชน
ครับ
สามารถประชาสัมพันธ์หรือพูดถึงผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้บ้างโดยอาจสามารถแสดงรูปผลิตภัณฑ์ตราสัญลักษณ์ส่วนประกอบวิธีการผลิตแหล่งที่มาหรือว่าลักษณะของผลิตภัณฑ์ตามกรอบหลักเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการประกาศ
อืม
กำหนดไว้นะคะส่วนประชาชนทั่วไปก็สามารถถ่ายรูปนะคุณเอกชนแก้วถือแก้ว
ครับ อืม
ที่ติดตราสัญลักษณ์ของผลิตภัณฑ์สุราได้โดยไม่ถูกฟ้องดำเนินคดีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ถ้าสมมติไปปาร์ตี้กัน
จะยกขึ้นชน
แล้วสมมติพี่ดาวถ่ายรูป
อ่ะฮะ
แล้วไปถือมีโลโก้ผลิตภัณฑ์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ไม่ได้เขาหาว่าประชาสัมพันธ์นะผิดกฎหมาย
ก็เลี่ยงแต่ก่อนนี้ก็คือใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วชน
ทำไมไม่ใส่แก้วเก็บความเย็นอะไรอย่างเงี้ย ทำไมกระบอกไม้ไผ่อะ
ก็ มันเพิ่งซื้อข้าวหลามมาแล้วเท
<laughs> ข้าวหลามด้วยนะ
ใส่เป็นการใช้อันเนี้ยรักโลก
แล้วล้างไหมก็บอกข้าวหลาม
ผลิตทิ้งสิคะใครจะมาล้างกระบอกข้าวหลาม
อ้าวคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ถ่ายได้แล้ว
ถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้วอ่ะปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ
ชม
ชมซีรีส์เกาหลีแบบภาคไทยช่ำๆด้วยนะคะคุ้มสุดๆ ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก